โอเคครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีกับทุกคนผมก็ก็กลับมาเหมือนเดิมกับ DVG Channel กับเกมไหมครับมันมีชื่อว่า Hello World เช่นเคยนะครับผม โอเคผมสำหรับหลังจากที่โอเค มันก็นอนเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมฮะ โอ้ ติดตรงนี้ทุกเช้าเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะ ก็อยู่กันในเอ่อกระท่อมเล็กๆเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวนะ เอาเปิดหีบไม่ได้ อ้าว เราจะเอาหีบไปทำไมเนี่ย เอาเปิดประตูไม่ได้อีก เอา กินปลาไอ้กินเบ็ดแล้ว โอ้ย มันกินเบ็ดไหมเนี่ย ไม่กินเหรอ เอาไหม มันกินเบ็ดไหมเนี่ย กินเบ็ดไหม ไม่กินเหรอ เอาใหม่ ใหม่นะเปิ๊บ โอเค จังหวะนี้คุณผู้ชมครับ เราจะรอให้ปลากินเบ็ดก่อนนะคุณผู้ชมฮะ กินเบ็ดเมื่อไหร่ก็ดึงขึ้นมาเมื่อนั้นนะฮะ ปลาไม่กินเบ็ดเหรอ เหมือนเดิมคุณผู้ชมครับ เราจะตกปลาบน เราจะตกปลาริมตลิ่งนี้นะครับ อืม เลย โทษทีฮะ ขออภัยด้วยฮะ เอา เอาใหม่ ทีหนึ่ง โอ้ย มันกินเบ็ดไหมอ่ะ กินไหมนี่
อุ้ยคอนเสิร์ตต้องไปดูให้ได้ ยี่สิบปีที่อัน
สงสัยเราคงตกปลาหมดแล้วมั้งครับคุณผู้ชม <laughs> ปลาหมดตะลิง เฮ้ย กินเบ็ดแล้ว เย้ ผู้ชมครับกว่าจะได้ปลา กว่าจะได้ปลานะผมมันยากมากนะฮะ เฮ้ย หมา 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 หมาป่าอยู่ตรงนี้ได้ไง เฮ้ย บล็อกขน อุ้ย หมา หมาป่าเยอะจังเลยอะ เฮ้ย หมาป่าเหรอ เอ้า หมามาอยู่นี่ได้ไงอะ ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นหมาเลยนะ ไม่เคยมีหมาอยู่ตรงนี้เลยนะ แล้วมันก็กินแกะไปแล้วด้วย โอเค คุณผู้ชมครับ เราจะย่างปลากันนะฮะ
ใช่ แรง แสง รักไม่ใช่ สุขจับจอง ใครมองหา กันทำไม รัก พาใจ พาเศร้าหมอง
ได้ยังเอ่ย ดูชิได้แล้ว อร่อยครับผม เมื่อกี้ เมื่อกี้มีหมาป่าอยู่ตรงนี้ได้ไงคุณผู้ชม เมื่อกี้ เห็นนะ นั่นไงมันยังยืนอยู่นั้นอยู่เลยคุณผู้ชม ตัวหนึ่ง โอเคคุณผู้ชมครับ ผมว่าสงสัยผมต้อง ผมว่าผมจะทำการนะครับผมคุณผู้ชมฮะ <laughs> นะฮะ ผูกมิตรกับมันนะฮะ อันนี้ มอง มองแบบนี้ มาเลย ผูกมิตรกับมัน อ๋อ นี่ไงหนึ่งตัว มา มาเนี่ย เอา เอาไปกิน เน่ ได้แล้ว นี่ครับคุณผู้ชมว่ามันตามมาแล้ว นี่ครับคุณผู้ชมว่าผมมีสัตว์เลี้ยงแล้วครับผม มาแล้วครับ มันตามเราแล้วครับคุณผู้ชมครับ มา เข้ามา เข้ามาได้ไหม เข้ามาไม่ได้เหรอ เอานั่งลงก่อน เฮ้ย แบบนี้ก็ไม่ได้สิ เดี๋ยวตอนนี้ก็ให้มันมาอยู่ในบ้านเราก่อนนะครับคุณผู้ชมฮะ วันนี้เดี๋ยวเราจะให้มันมาอยู่ในบ้านก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปทำบ้านหมากันนะฮะ เดี๋ยว part ต่อไปครับผมจะทำบ้านหมาเนาะ โอเคคุณผู้ชมครับ โอเคคุณผู้ชมครับ ผมว่า map มันน่าจะมีเอ่อประมาณนี้เนาะ ก็โอเค โอเคคุณผู้ชมครับผมว่า map มันน่าจะมีประมาณนี้เนาะ ก็โอเค จังหวะนี้ครับผมก็จะทำการเอ่อผูกมิตรให้กับเจ้าหมาป่าก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว part ต่อไปเดี๋ยว part หน้าผมจะมาสร้างบ้านสุนัขเนาะ โอเค ก็โอเคครับ ก็ใครชอบนี้ผมก็อย่าลืมผมที่ก็ที่จะลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กด subscribe ผมก็อย่าลืมผม อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ